ไป ได้เวลาไปนอนแล้วลูก ไปนอนปะแม่พาไป ไปแม่ช่วย ฮึบคนเก่งไป แม่ช่วยนะคะ โอเคหนึ่งสองฮึบเดินหน้าหนึ่งสองฮึบเดินสิลูก โอเค ได้เวลา ได้เวลานอนแล้วค่ะ วันนี้แม่พาเข้ามุ้งนะคะ โอเคลูกโอเคเก่ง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 ได้เวลาเข้านอนละ เดี๋ยวแม่อาบน้ำเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวแม่อาบน้ำเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินลูก แม่เอาน้ำให้กินอ่ะ กินน้ำหน่อยนะคะ กินเยอะๆลูก พอยัง ฮะพอยังกินอีกนิดนึงอ่ะกินอีกนิดนึง กินอีกนิดนึงป่ะ พอละ อ่ะแม่วางไว้ตรงนี้นะ โอเคนะอย่าแม่อาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำเดี๋ยวแม่อุ้มมาอุ้มไปข้างบน โอเคค่ะ แม่อาบน้ำก่อน แม่อาบน้ำเดี๋ยวแม่อุ้มขึ้นไปนะ พุงที่เนี่ยกินเก่งอ่ะอุ้ย พุงใหญ่มากเลยดูสิเนี่ย ฮะทำไมหนูพุงใหญ่ขนาดนี้ลูกฮะ กินเก่งอ่ะ กินเก่งอ่ะพุงใหญ่มากเลย